ຢຽบอยู่นี่เด้ ຢຽບ.
ตงตง บ๊ายบาย ตงตง สนุกจังเลย เอาลง ลง ลงเนิน ลงเนิน ฝนตกนะนี่
เอามือออก ตงตง กอดเอื้อยไว้ กอดเอื้อยไว้ ลงแล้วมันเกะกะ
ตงตง ตงตง หันมาทางนี้สิ เย้ บ๊ายบาย สวัสดี โอ้โห มันนั่งลำบากอะ ตงตงอะ
ลง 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 อย่าส่งผมเลยมันนี่นะ